เดี๋ยวขอพรก่อน อุ้ยมาแล้วนะ
อุ้ยให้ดูความน่ากินดิแม่ ของพี่น่ากินมาก
น่ากินจริงขอกินได้ปะ
<laughs> กินอีกแล้ว อ่ะกินเลยอ่ะของเธอมาดูก่อน พองๆกรอบๆแบบฟูๆเลยอ่ะเนาะ
ใช่
กินตรงนี้ อือหือโอ้โหแม่
ไข่ปลาคือแตกโบบาโบบาในปากเลยแล้วแซลมอนย่างมาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยอะเธอ
เออ ร้อนร้อน อื้อหือ สะใจเนาะแม่เนาะ
ใช่มาค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดวอนบางแสนนะจะพามากินราเมนกันคือวันนั้นอ่ะมากินแล้วติดใจมากวันนี้มาซ้ำเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูด้วย
นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Kaiun Ramen นะฮะ เขาจะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่ที่หาดวอนบางแสนทุกคน บรรยากาศในร้านคือ feel ดีมาก จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะทุกคนนี่
คือที่นี่เขาจะเป็นราเมงออกแนวฟิวชั่นนะทุกคนราคาคือน่ารักมากร้อยแล้วก็บาท
อ่า เมนูเขามีให้เลือกแบบเยอะมาก วันนั้นผมมากินนี่ เอาจริงตอนแรกคือสั่งไม่ถูกนะ ให้ดูราคากันแบบเรียวๆเห็นไหมฮะ ชามเขามาแบบบึ้มๆเลยนะ มีข้าวซอย มีต้มยงต้มยำนะแม่เนาะ
ใช่
อ่า นี่ แล้วก็มีข้าว มีสลัดอะไรแบบนี้นะ คือราคาแบบน่ารักด้วย ราคาจะเป็นแบบพวกนักศึกษานี่ ข้าวแกงกะหรี่ ข้าวหน้าเนื้อ ไข่ดองอะไรแบบนี้เนาะ
ของกินเล่นอะไรก็มีเยอะเลย
อันนี้ก็คือสั่งมาแบบคนหิวๆ
เป็นราเมงข้าวซอยทงคัตสึคราวที่แล้วใหม่ยังไม่ได้กินเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเขาสั่งให้
เดี๋ยวก่อน <laughs> เอาตรงนี้ให้หมดก่อนแม่ อันนี้ผมสั่งมาฮะ จะเป็นข้าวด้งแซลมอนนะแม่เนาะ แล้วก็มีหมูกรอบชาชูด้วย
ใช
อันนี้คือ่ทีเด็ดนะจะบอกให้
และอันนี้คืออยากกินกุ้งเทมปุระสั่งมาแบบทอดมาร้อนๆกรอบๆแบบนี้เลย
อ่า เนี่ยแม่
เธอมันจะออกแบบนัวๆเค็มๆคือมีความหอมแบบกินเหมือนกินข้าวซอยเลย
อ่า แล้วก็เป็นทงคัตสึทอดเป็นหมูชิ้นมาใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โหดูควันดิ
เธอคือเยอะมากแล้วดูเส้นให้ดูเส้นเขา
อ่า อื้อหือ สะใจเนาะแม่เนาะ
ใช่ขอใส่พริกบีบมะนาวไปหน่อยเพิ่มความแซ่บ
เออ แล้วก็คนเลยจ้ะแม่จ๋า
อืม
โอ้โห พริกเธอใส่ไปเยอะมากนะแม่ เป็นทงคัตสึหมูนะ แต่เนื้อที่นี่เขาก็มีนะ แล้วแต่เราสั่งเนาะ
ใช่อันนี้คือแบบกรอบนอกนุ่มใน
อ่า โอ้โห ดูควันนะครับ อื้อหือ กินกับน้ำข้าวซอยหอมๆนะแม่เนาะ
อืม
อื้อหือ
ส่วนตัวเราว่านะน้ำข้าวซอยพอมันซึมเข้าไปในหมูทงคัตสึแล้วมันดีอะเธอหมูเขาจะแบบออกนุ่ม
เออ ข้างนอกมันจะ ข้างนอกมันจะกรอบๆ แต่ข้างในมันจะนุ่มอยู่นะ
ๆใช่
แล้วชิ้นมาใหญ่มากดูดิครับ
อยากกินจนสองทีอะคือเส้นเขาทำมาดีด้วยเธอแบบเหนียวนุ่มเลย
เออ แบบนี้เส้นราเมงที่แท้ทรู อือหือ อื้อหือแม่
คืออยากให้ฟังเสียงอันนี้มากบอกเลยเป็นชาชูหมูกรอบ
เออ อื้อหือ แม่จ๋า อันนี้ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์นะจ๊ะ
เนี่ย
แต่เนื้อข้างในเขายังฉ่ำอยู่นะ
ใช่ดูความหนังฟู
หนังมันจะมีความพองๆนี่ๆให้ดูใกล้ๆ พองๆกรอบๆแบบฟูๆเลยอะเนาะ
ๆใช่
พี่นนท์ อือหือเป็นไง
feel เหมือนกินหมูกรอบ
เอออันนี้พี่ว่าก็ต้องกินตอนร้อนๆนะพี่ว่ากุ้งเทมปุระเนี่ยลองกัดดูดิโอ้กุ้งตัวใหญ่ว่ะเธอเนาะ
มา
กรอบๆพองๆโอ้โหแม่
ที่เงียบนี่คือจะให้ฟังเสียงนะ
โต๊ะข้างๆหันมามอง <laughs> เสียงคือชัดมาก
ขอจิ้มน้ำซอสเขาหน่อย
เออแบบนี้ฮะ กรอบๆดูดิให้ดูหน่อย
เนื้อข้างในมันจะมีแบบความฉ่ำอยู่ไม่แห้งไป
เออแบบนี้นี่ อื้อหือ
อืมจานนี้เราขอ
โอ้โหเอาไปเลย
ของเธอน่ากินนะเขาขอชิมสักคำได้ไหม
เอาไปเถอะกินเลยกินด้วยกันเดี๋ยวพี่จะว่าจะสั่งเพิ่มอยู่โอ้โหดูฮะอันนี้ดูความน่ากินกันใกล้ๆนะฮะเขาจะใส่มาหลายอย่างนะข้าวด้งแซลมอนนะ
ได้ราดโชยุไปนิดนึง
อือหื
นี่
อ โอ้แม่ไม่นิดแล้วอันนั้นอะ <laughs> ออกออกจากเค็มแล้ว <laughs> ความละมุนกันใกล้ๆนะจ๊ะแม่จ๋า ข้าวแบบแซลมอนไข่ปลาไปฮะ
อืมไข่แตกในปากเลยเธอ
เออมันจะโบ๊ะบาโบ๊ะบานะแม่เนาะ
เนาะ น้องแซลมอนคือสดกำลังดีหวานเลย
โอ้แล้วเธอไม่เผ็ดเหรอใส่วาซาบิเยอะมาก
เนื้อหวาน เอามาต้องกินตัดกันเนี่ยเธอฮะ
<laughs> อ่ะเหรอ อืมปลาแห้งกับทาโกะโอ้โหปลาแห้งก็ใส่มาแบบสะใจมาก
โอ้โหเธอ แล้วทาโกะก็ไม่ได้มาลูกเล็กๆนะเดี๋ยวกัดให้ดูไส้ข้างใน
เออ อุ้ยเสียงข้างนอกกรอบนะเสียงนอกกรอบนะแม่
อืม อืมไส้เขาเป็นปลาหมึกอยู่ข้างในแบบนี้
อ่านี่เห็นไหมเนื้อหมึกเนาะหนวดหมึกไหมทาโกะก็จะเป็นหนวดหมึกเนาะ
ใช่ ใช่
กินคู่กับปลาแห้งกับน้ำซอสที่ราดมาพี่ว่าลงลงเลย
ใช่ น้ำซอสเขาจะออกแบบหวานหวานเค็มๆแล้วหอมปลาแห้งอ่ะดีมาก
เออ นี่ต้องกินกับปลาแห้งท่วมๆแบบนี้อร่อยไหมอันนี้เขาชื่อเมนูอะไรนะเธอ
หมึกทอดสามเกลอเธอ
มันเป็นยังไงวะเธอ
ยังไม่รู้เหมือนกันพี่เขาแนะนำให้ลองมาครั้งที่แล้วก็ไม่ได้กินเลยสั่งมาเลย
<laughs> น่าจะเป็นหมึกหมึกแบบชิ้นหมึกเนาะเป็นวงๆมาแบบนี้เนาะ
ใช่เอามาลอง
อ่ะฮะ อุ้ย
ดี
อืมอืม อืม
เป็นไงเส้นเขาเหนียวนุ่มเนาะเธอเนาะ
น้ำข้าวซอยเลย
ใช่น้ำซุปคือเข้มข้นมาก
คือข้าวซอยเลยอะเธอ
ใช่
โคตรดี
กินกับหมูทงคัตสึอะฟินมาก
เฮ้ยอร่อยว่ะเนี้ยสรุปที่สั่งมาก็คือกินด้วยกันนี่แหละ <laughs> จวดจวดลุยฮะ
ไป นี่เดี๋ยวเราจะสั่งเพิ่มแต่ที่ร้านเขาจะมีกิจกรรมเป็น เซียมซี นะก็คือจ่ายสองร้อยแล้วก็มาลุ้นเอาว่าเราจะ เซียมซี ได้เมนูอะไรเมนูเขาจะมีตามนี้เลยเป็นเซตเซตนี่
มีสองร้อยกว่าบาทอะไรแบบนี้เนาะสองร้อยอะไรแบบนี้แล้วแต่จะสุ่มได้อันไหนนะแล้วแต่ดวงจริงๆอันเนี้ย
ใช่ อันนี้แบบเผื่อใครอยากสนุกสนุกลุ้นๆอะไรอย่างงี้
เออ
มา อุ้ยมาแล้วนะ
ได้เมนได้เลขอะไรอ่ะ เลขสี่เลขสี่เดี๋ยวดูดิดูดิเลขสี่อะไร
เลขสี่ เหรอ อ๋อนี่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 เธอ
อา
เฮ้ย่ข้าวหน้าเนื้อ
<laughs> ชอบชอบไปอีกทีนึง
มา โอ้โห
อุ้ยเอาอันเดียว
เอาเลขนี้ละกันเธอมันหงายอยู่อีกอันหนึ่งยังไม่รู้ว่าเลขอะไรเก็บแล้วนะ
เอาเลขหนึ่งเลขหนึ่งอะไรวะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะ
อ๋อนี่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 โอ้ยเป็นสเต็กเอ้ยเป็นราเมงแซลมอน
ไม่ เออทัฟเฟิลอุ้ยราเมงทัฟเฟิลตัวแพงสุดเดี๋ยวนี้ โอ้ยให้ดูความน่ากินดิแม่ ของพี่น่ากินมาก
น่ากินจริงขอกินได้ปะ
<laughs> กินอีกแล้ว <laughs> อ่ะกินเลยของเธอมาดูก่อน
มานี่
นี่ อันนี้จะเป็นของน้องแจ่มนะฮะ เป็นข้าวผัดมันเนื้อโบ๊ะไข่แดงดองมาด้านบนแบบนี้นะฮะทุกคน แต่ละอย่างคือน่ากินมาก อันนี้พี่ว่าคุ้มแล้วสองร้อยอย่างละสองร้อย
แต่ของเธอคือกลิ่นหอมมาก
อ่ะเธอลองชิมของพี่ก่อนก็ได้ป่ะ แบ่งกันแบ่งกัน
ขอกินแบบนี้เลยโกยไข่ปลาลงไปจ้ะ
<laughs> ไปฮะ อือหือแม่เป็นไง
ไข่ปลาคือแตกโบ๊ะบาโบ๊ะบาในปากเลยแล้วแซลมอนย่างมาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยอะเธอ
เออ ร้อนๆแบบนี้นะทุกวันนี่เห็นไหมฮะ และเส้นราเมงที่นี่เขาทำแบบโคตรถูกใจอะบอกตรงๆ
โอ้โห
โอ้ร้อนแบบนี้
ดูความฟัน
เส้นเขาทำมาดีจริงนะ ไม่ได้อวยนะ
อืมมันแบบ
ใครใครเคยลองมาคอมเมนต์หน่อย
เหนียวนุ่มเลยอะ
บอกเลย อ่ากับแซลมอนย่างชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะควันร้อนๆ ไปแม่จ๋า อื
อืมแซลมอนกลิ่นหอมกระทะมาก
ม และยิ่งกินคู่กับซุปครีมทัฟเฟิลแบบนี้นะแม่เนาะ
ใช
มันแบบเหมือนดันความหอมให้กันและกันอ่ะ
่ กินตอนร้อนๆนะหอมๆนะฟินมาก
เออ อื้อหือ
อือหือ
กินคู่กับส้มกับเส้นแบบนี้นะ เหนียวเหนียวนุ่มๆ
เนี่ยดู
ร้อนๆแบบนี้นะเช้าๆ อื้อหือ
อันนี้เขาขอหยอดโชยุลงไปหน่อยนะเธอ
เออแบบนี้ เฮ้ยเขาให้หยอดตรงไข่แม่ โอ้โห เอาซะเยิ้มเลย <laughs> อันนี้จะเป็นข้าวผัดมันเนื้อนะครับทุกคนข้างล่างนะ
ได้ ใช่
แล้วก็มีเนื้อแบบเหมือนเนื้อสไลด์ย่างมาหอมๆนะ อื้อหือ
อืมค่ะ
นี่ต้องกินคอมโบแบบนี้เลย เออ เอาข้าวมาโบ๊ะบนเนื้อเนี่ย แล้วก็ห่อเข้าไป
เนี่ยแล้วเอาเนื้อมาห่อข้าวเนาะเออ
เออ เหมือนซูชิ เหมือนซูชิ
<laughs>
เบิร์ดเลยทีนี้ เนื้อเบิร์ดเลย <laughs> ไปฮะ
อ่ะ
อื้อหือ
อืมเนื้อคือนุ่มมาก
เป็นไง แต่ข้าวผัดมันเนื้อเขาดีนะให้ดู texture แบบชัดๆเลย ดู texture ข้าวผัดมันเนื้อเขานะฮะ เห็นไหม ไปเดี๋ยวผมกินกันต่อก่อนแล้วฮะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเช็คบิลให้ดูนะ อันนี้น่าจะสั่งแค่นี้ก็พอแล้วนะวันเนี้ย
แค่นี้ก็น่าจะอิ่มแล้วนะ
อุ้ย วางไว้นานแล้วนะกุ้งอ่ะ
อืมยังกรอบอยู่เลยอะ
กรอบอยู่เลย ใช่ ดูมุมจ่ายเงินของที่นี่ โอ้โห คืออยากจะหิ้วกลับบ้านแม่
ยกทั้งตู้เลยนะ
เออ โดนมาเท่าไหร่ไหนเอามาเอากันเอามากัน
อ่ะไปไปไป
อ่าอันนี้โดนมาทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ นี่ให้ดูราคาที่เรากินไปทั้งหมดนะทุกคน สั่งมาโคตรเยอะ ใช้คำว่าโคตรเยอะนะเต็มโต๊ะเนาะ
กินจนแบบอิ่มจนจุกอะราคาเท่านี้
ใช่ หมดไปพันสองร้อยกว่าบาท คือสั่งมาหลายอย่างจัดอะบอกตรง
เอาจริงสั่งมาลองแบบแทบทุกอย่างแล้วนะถ้าใครอยากตามเรามาร้านเนี้ยเขาชื่อร้าน
เออ
Kaiun Ramen นะเขาจะอยู่เส้นนี้เลยหาดวอนบางแสนคือหาไม่ยากเลยสังเกตร้านเขา feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเปิดตั้งแต่ประมาณแบบสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าใครมาไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์
เออ จะบอกว่ามีอีกหลายเมนูที่เรายังไม่ได้ลองนะ มีน้ำ น้ำอะไรน้ำซุปอย่างอื่นอ่ะเนาะ
ใช่ ใช่คือมีน้ำซุปให้เลือกหลากหลายใครอยากกินแบบไทยแบบญี่ปุ่นอะไรก็คือมีหมดเลย
เออ ไปเดี๋ยวคราวหลังมาลองอีกเนาะ
อิราชัยมาเซเออ
<laughs> พูดมั่วไปหมด <laughs>